ก็มีคนที่ทำธุรกิจซักรีดเนี่ยเขาก็มาแนะนำว่าธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าเราจะมีรายได้จากการรีดผ้าการซักรีดเนี่ยเราจะมีรายได้ตลอดเรื่อยๆเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ เคยทำงานอย่างอื่นมาแล้ว แต่ว่าอยากจะมาหารายได้เสริมเนี่ยค่ะ ก็ลองเข้ามาทำธุรกิจซักรีดได้นะคะ ธุรกิจซักรีดเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย ใช้อุปกรณ์ในบ้านเราได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็มีเตารีดตัวนี้มาแนะนำนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครเคยเห็นบ้างหรือเปล่าเอ่ยเตารีดแบบนี้ เตารีดแบบนี้เป็นเตารีดอุตสาหกรรมนะคะ เป็นเตารีด ที่ใช้สำหรับงานรีดผ้าในอุตสาหกรรมโดยเฉพาะนะคะ เป็นเตารีดที่แบบว่า สำหรับร้านซักรีดนะคะ มีใครเคยเห็นบ้างไหมคะเตารีดแบบนี้ ลองตอบเข้ามาได้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเตารีดอุตสาหกรรมนะคะ ที่จะเอามาแนะนำวันนี้นะคะ ใครที่สนใจลองเข้าไปดูในตะกร้าได้นะคะ ที่ตะกร้าข้างล่างนะคะ ก็จะมีสินค้าอยู่ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะดีกว่าเตารีดทั่วไปยังไงนะคะ เตารีดตัวนี้นะคะ จะเป็นเตารีดอุตสาหกรรมที่เราอะสามารถ รีดผ้าได้ทุกชนิดเลยนะคะ ก็มีตัวปรับความร้อนอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับเตารีดทั่วๆไปนะ เนี่ยตัวปรับความร้อนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอากล่องให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาแนะนำกันก่อน คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเตารีดอุตสาหกรรมที่เราจะไม่เห็นขายตามท้องตลาดไม่มีนะคะ จะไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไป ก็คือจะเป็นเตารีด ที่เป็นเตารีดอุตสาหกรรมเหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กล่องข้างในเนี่ย ก็จะมีโฟมแบบนี้เลยนะคะ มีโฟมอย่างหนาเลยนะคะ ป้องกันการกระแทกนะคะ เวลาที่ส่งไปต่างจังหวัดอะไรเนี่ย เราก็ ไม่ต้องห่วงว่าเตารีดเราจะมีอันตรายหรือว่าแตกหักเสียหายนะคะ เตารีดตัวนี้นะคะ เป็นเตารีด กระปุกน้ำเขาเรียกว่าเตารีดกระปุกน้ำนะคะ หรือว่าเตารีดกระปุกน้ำเกลือนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ย หน้าเตาเขาจะเป็นเซรามิกนะคะ ทุกคน เตารีดตัวนี้มีหน้าเตาเป็นเซรามิก แล้วก็ข้างหน้านะคะ เห็นไหมว่าจะมีรูไอน้ำเยอะมากเลยนะคะ รูไอน้ำก็จะมีทั้งหมด 34 รูด้วยกันนะคะ เวลาที่รีดแล้วนะคะ ก็ จะ ไอ้น้ำก็จะพ่นออกมาอย่างแรงเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยหน้าเตานะคะ หน้าเตาเขาจะเป็นเซรามิกนะคะ ทุกคน หน้าเตาเป็นเซรามิกลื่นรีดลื่นรีดเรียบนะคะ แล้วก็เวลารีดเนี่ยมันก็จะไม่ติด <coughs> ไม่ติดผ้านะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยหน้าเตาเนี่ยจะเป็นรูนะคะรูไอ้น้ำเนี่ยเวลาพ่นออกมาก็คือฟู่เลยนะคะกำลังไฟอยู่ที่ 1,800 วัตต์นะคะ 1,800 วัตต์ถ้าเป็นเตารีดทั่วๆไปเนี่ย เตารีดไอน้ำทั่วไปนะคะจะกินไฟอยู่ประมาณ 2,300 2,500 2,700 แล้วแต่นะคะถ้าเป็นยิ่งหม้อต้มใหญ่ๆนะก็จะกินไฟเยอะมากเลยนะคะก็จะทำให้กินไฟแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะประหยัดไฟมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะว่าเป็นรูปร่างลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะเหมือนกับเตารีดถ้าใครเคยเห็นเตารีดที่แบบ เป็นเตารีดแห้งสมัยก่อนนะคะอย่างยี่ห้อชาร์ปยี่ห้ออะไรอะพานาโซนิคชาร์ปอะไรพวกนี้ที่เป็นเตาแห้งอะก็จะน้ำหนักประมาณนั้นนะคะมันก็จะมีน้ำหนักพอสมควรนะคะถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปซื้อในตะกร้าได้นะคะที่ตะกร้าข้างล่างนะคะที่ร้านค้าของเราสามารถสั่งซื้อผ่านหน้าร้านได้เลยนะคะ TikTok Shop ของเราได้เลยนะคะนี่นะคะ และก็ถ้ามีใครมีคำถามก็ถามมาได้นะคะอันนี้เวลาเราใช้งานเราจะใช้ยังไงก็คือเราจะต้องต่อเข้ากับกระปุกค่ะทุกคนก็จะมีกระปุกน้ำแบบนี้มาให้กระปุกน้ำนี่นะคะความจุตั้ง5ลิตรนะทุกคนนะนี่เห็นไหมคะ ความจุ5ลิตรนะคะเนี่ยกระปุกใหญ่มากเวลาที่เรารีดผ้าเนี่ยปกติถ้าเราใช้เตารีดไอน้ำทั่วไปเนี่ยเราจะรีดผ้าทีนึงเนี่ยเราก็จะเติมน้ำไม่รู้กี่ครั้งนะคะถ้าเกิดว่ามี ผ้าเยอะแล้วก็เตารีดเติมน้ำได้แค่ทีละไม่กี่มิลลิลิตรแค่ทีละ10มิล20มิลเนี่ยก็ต้องเติมบ่อยๆเติมบ่อยๆแต่ว่าอันนี้นะคะความจุกระปุกน้ำ5ลิตรเลยนะทุกคนนะ5ลิตรเลยนะคะแล้วก็สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆเลยนะคะไม่ต้องพักหม้อไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะคะถ้ารีดรีดไปน้ำหมดใช่ไหมสมมติว่าเรารีดผ้าเยอะมากแล้วเราก็ไปน้ำมันหมดใช่ไหมน้ำมันพร่องลงมาถึงตรงนี้เราก็เติมได้เลยนะคะ วิธีการเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องประกอบก่อนนะคะเตารีดของเราก็จะมีสายยางแบบนี้มาให้นะจ๊ะ สายยางแบบนี้นะคะเราก็จะต่อเข้ากับ ตัวเตารีดนะคะเราก็จะต่อเข้ากับตัวเตารีดตรงนี้ค่ะ เป็นการต่อที่ไม่ยากเลยนะคะการใช้งานต่อเข้าก็ง่ายๆเลยนะคะก็คือต่อเข้ากับเตารีดตรงนี้นะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะเราก็จะต่อสายยางเข้าตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นสายยางซิลิโคนอย่างดีไม่ต้องกลัวนะคะมันจะกันความร้อนได้ดีด้วยนะคะ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้หนึ่งด้านนะคะแล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ เตารีดวางก่อนนะ อีกด้านหนึ่งนะคะเราก็จะเอามาต่อกับกระปุกนะคะเขาจะมีท่อสำหรับต่อตรงนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์อยู่ในกระปุกน้ำนี้หมดเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะเอามาต่อตรงนี้ นี่จะประกอบให้ดูนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้หมด ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเช็คนะคะตัวเช็คน้ำเวลาที่น้ำไหลนะคะ และก็จะมี เป็นตัวนี้นะคะเป็นประแจมาให้ด้วยนะคะ สำหรับการประกอบไม่ยากเลยนะคะการประกอบก็ง่ายๆเมื่อกี้เราต่อสายเข้าไปที่ตัวเตารีดเราต่อสายเข้าไปที่ตัวเตารีดแล้วใช่ไหมเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะตรงนี้ ใส่เข้าไปเพื่อป้องกันสายไม่ให้มัน งอนะคะ <coughs> ใส่สายเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยตัววาล์วเช็คนะคะ ตัววาล์วเช็คเนี่ยเราจะใช้ สำหรับปรับระดับไอน้ำเวลาที่ เราจะปล่อยน้ำลงมานะคะตามสายยางนะคะตัวนี้เป็นอะไรนะคะเก็บไว้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าซื้อเข้าไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนี่คือสำหรับเวลาในอนาคตถ้าเตารีดมีปัญหาก็ตัวนี้จะเป็นอะไรนะคะก็ทักมาถามได้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาซื้อไปแล้วติดอะไรก็ทักมาถามได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นวาล์วเช็คนะคะนี่นะคะทุกคนค่ะ วาล์วเช็คก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เหมือนกับ น้ำเกลือในโรงพยาบาลนะถ้าใครเคยสังเกตดูจะเขาเรียกว่าเตารีดไอน้ำแบบกระปุกน้ำเกลือนะคะแล้วก็จะใส่สายเข้าไปนะคะ ใส่สายเข้าใส่วาล์วเช็คเข้าไปที่สายนะคะ ใส่วาล์วเช็คเข้าไปที่สายน้ำแบบนี้ นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะเวลาเราเติมน้ำไปเนี่ยน้ำมันก็จะผ่านตรงนี้มาแล้วเราก็จะเติม เราก็จะเอาสายตัวนี้มาต่อนะคะ สายตัวนี้มาต่อตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะนี่คือการประกอบนะคะลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นการประกอบเวลาที่เราจะใช้งานเราจะแขวนกระปุกไว้สูงประมาณเมตรครึ่งถึง2เมตรนะคะแล้วก็เตารีดตัวนี้เราก็จะใช้งานกับเตารีดทั่วไปปกตินะคะ และไฟมากๆเลยนะคะทุกคนตัวนี้กินไฟอยู่แค่ 1,800 วัตต์ใช่ไหมอย่างที่บอกก็คือเตารีดไอน้ำทั่วไปตามห้างตามท้องตลาดเนี่ยเติมน้ำได้แค่10มิลลิลิตร15มิลลิลิตร20มิลลิลิตรต้องคอยเติมคอยเติมคอยเติมนะคะเวลาน้ำหมดก็ต้องคอยเติมน้ำหมดก็ต้องคอยเติมถ้าสมมติว่าเรารีดผ้าเป็น50ตัว100ตัวอย่างเงี้ยค่ะเราจะมานั่งเติมน้ำอยู่เรื่อยๆก็ไม่ไหวใช่ไหมคะและถ้าเรารีดนานๆมันก็จะกินไฟด้วยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราเติมน้ำ5ลิตรเห็นไหมเอ่ย5ลิตรนะเราเติมน้ำไป5ลิตรเราก็เอาแขวนกระปุกไว้แล้วเราก็เอามาวางกับโต๊ะรีดทั่วไปนะคะ ก็เนี่ยเราก็จะรีดผ้าได้เป็นร้อยร้อยตัวเลยแล้วไอ้น้ำมันแรงมากเลยนะคะทุกคนลองเข้าไปดูใน คลิป ที่ ที่ช่องของ P'Maew ได้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างของการรีดนะคะ ของการใช้เตารีดตัวนี้มาให้ดูด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วมันดียังไงอีก ตัวนี้เห็นไหมคะว่าหน้าเตาอ่ะเขามีน็อต นี่มีน็อตตรงนี้นะคะ มีน็อตสองที่นะคะ คือสามารถเปิดออกมาได้ด้วยนะคะ สามารถเปิดหน้าเตาตรงนี้ออกมาแล้วก็ล้าง หรือไม่ต้องล้างก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นหน้าเตาเซรามิกมัน คือทางโรงงานเขาการันตีเลยนะคะ ว่าไม่เป็นตะกรันนะคะ ตะกรันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือคล้ายๆกับหินปูน หินปูนที่มันอยู่ตามกระติกน้ำร้อนนะคะ ทุกคนเคยเห็นเนาะ กระติกน้ำร้อนเวลาที่เราต้มน้ำไปนานๆมันจะมีหินปูนเกิดขึ้นที่ตรงก้นกระติกนะคะ นี่ก็เหมือนกันถ้าเป็นเตารีดทั่วๆไปอย่างอื่นเนี่ยเขาก็จะมีตะกรันแบบนั้นนะคะ อยู่ในตัวเตารีด และมันก็จะทำให้เตารีดเนี่ยตัน แล้วเวลาเรากดทำให้น้ำมันก็ไม่ออกนะคะ แล้วเพื่อนเพื่อนที่ใช้ไปก็จะบอกว่าเอ้ยน้ำไม่ออกเนี่ยค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยทางโรงงานเขาการันตีเลยนะคะ เขาการันตีเขาเขียนมาติดกล่องนี้เลยว่า ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า Steam Storage is free of scale lifetime นะคะ ก็คือว่าไม่เป็นตะกันตลอดอายุการใช้งานนะคะ ตัวนี้ ดีมากๆเลยนะคะ เท่าที่ขายเตารีดไอน้ำมานะคะ รุ่นนี้คือดีที่สุดแล้ว รุ่นนี้คือแบบไม่เป็นตะกันนะคะ เป็นรุ่นเดียวที่โรงงานกล้าการันตีว่าเขาจะไม่เป็นตะกันตลอดอายุการใช้งานนะคะ และก็มี Ceramic Coating Smooth Durable Non Sticky นะคะ ก็คือไม่ติดผ้านะคะ รีดก็รีดไวนะคะ แล้วก็เตาร้อนก็ร้อน เตารีดก็ร้อนไวด้วยนะคะ โอเค นอกจากนี้แล้วเราจะได้อะไรอีกถ้าเกิดเราซื้อชุดนี้นะคะ ทางร้านเราก็จะแถมตัวนี้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้แผ่นวางตัวนี้นะคะ แผ่นวางเตารีดนะคะ ก็จะเป็นซิลิโคนอย่างดีนะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ จะเป็นซิลิโคนหนาๆอย่างนี้หุ้มหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ และเวลาที่เราใช้งานเตารีดนะ เราจะวางไว้แบบนี้ เวลาเรารีดผ้าไปเรื่อยๆรีดผ้าไปเรื่อยๆนะคะ เราจะวางแบบนี้นะคะ ทุกคนเราจะไม่ตั้งแบบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตรงก้นเตารีดเนี่ยมันจะมีพวกสายไฟนะคะ มีพวกฟิวส์แล้วก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าต่างๆอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานเตารีดนี้เราจะให้คว่ำหน้าแบบนี้ แล้วไม่ต้องกลัวว่าแผ่นนี้จะละลายนะคะ แผ่นนี้เป็นซิลิโคนอย่างดีเลยนะคะนี่เขาจะเป็นซิลิโคนอย่างดีเวลาเราวางแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะละลายนะคะ วางได้เลย เวลาเรารีดรีดรีดไปเสร็จเราก็เอามาวางรีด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 ไถเสร็จแล้วก็มาวางอย่างนี้ไม่ต้องยกให้เมื่อยมือนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คืออุปกรณ์ที่มีมาในชุดอยู่แล้วนะจ๊ะทุกคน อุปกรณ์ที่มีมาในชุดอยู่แล้ว มีใครจะถามอะไรถามได้นะคะ ใครดูอยู่จะถามอะไรถามเข้ามาได้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรถามได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าจะเข้าไปกดสั่งซื้อก็ได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่ง สินค้านี่ก็จะ มาเรื่อยๆเป็นล็อตๆไปนะคะล็อตนี้ก็เหลืออยู่ประมาณไม่ถึง10เครื่องแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะรู้สึกว่าจะส่งฟรีด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะใน TikTok นะคะสำหรับคนที่ซื้อเป็นครั้งแรก อันนี้แถมนะจ๊ะทุกคน อันนี้แถม ตัวแถมก็คือว่าจะเป็น เขาเรียกว่าแผ่นรองเท้านะคะ แผ่นรองตัวนี้เนี่ยสำหรับสวมหน้าเตารีดเวลาที่เราต้องการให้รีดลื่นนะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเตารีดรุ่นนี้เนี่ยมันหน้าเตามันเป็นเซรามิกอยู่แล้วอย่างที่บอกนะคะ หน้าเตาก็เป็นเซรามิกมันจะลื่นอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ตัวนี้ที่ให้ใช้เนี่ยก็เนื่องจากว่าสำหรับคนที่รีดพวกกางเกงสแล็กนะคะ หรือว่าสูทหรือว่าอะไรที่แบบว่าไม่อยากให้ผ้าขึ้นเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยเป็นแผ่นป้องกันผ้าขึ้นเงานะคะ จะเป็นแผ่นเทฟลอนอย่างดีเลยอย่างหนาเลยนะคะ เพื่อนๆที่ทำร้านตัดเย็บนะคะ ร้านซักรีดหรือว่ารีดสูทรีดอะไรที่แบบผ้ามันขึ้นเงานะ ใช้ตัวนี้นะจ๊ะ ใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปได้ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเฉพาะหน้าเนี่ยเรียบลื่นเงานะคะ ไม่ใช่เงาสิ คือแผ่นมันเป็นเซรามิกอยู่แล้วนะคะ รีดลื่นรีดไวอยู่แล้วนะคะ ไอ้น้ำก็แรงรีดก็ไวนะคะ ตัวนี้ต้องหามาใช้แล้วนะคะ เรามีของแถมให้ด้วย นี่เป็นของแถมปกติขายอยู่แผ่นละ500นะคะ แผ่นนี้นะคะ ก็แถมไปให้ลูกค้าเลยนะคะ เตารีดก็ปกติ 4,500 ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเปิดตัวนะคะ ก็เหลืออยู่แค่ 3,900 บาท ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อไปได้ เทียบกับเตารีดราคาหลักหมื่นได้เลยนะคะ ลูกค้าทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเทียบกับเตารีดราคาหลักหมื่นสองหมื่นได้สบายเลยนะคะ แล้วก็รีดไวแล้วที่สำคัญจุดเด่นของเขาคือประหยัดไฟนะคะ ประหยัดไฟมากเลยนะคะ ประหยัดไฟที่สุดเลย ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สั่งเข้ามาก็สามารถส่งได้วันนี้เลยนะคะ ส่งของได้วันนี้เลยนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สินค้าของเราก็มีของพร้อมจำหน่ายนะคะ ทุกคนคะสั่งเข้ามาได้สินค้ายังมีเยอะอยู่ ไม่เยอะสิก็มีประมาณไม่ถึง10ตัวนะคะ อย่างที่บอกก็คือแต่ละล็อตที่เข้ามาก็จะขายดีมากๆเลย อย่างตัวนี้นะคะ เวลาที่เราจะใช้งานตัวนี้เราจะปรับยังไงเราจะมาปรับตัวนี้ให้ดูนะคะ ปรับสายนะคะ ปรับ เวลาที่เรา ใช้งานเราจะปรับ ระดับไอน้ำยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะจะคล้ายๆกับน้ำเกลือในโรงพยาบาลนะคะทุกคนเห็นไหม อย่างนี้นะคะก็เราจะปรับนะคะถ้าเราหมุนลงมาอย่างนี้นะคะหมุนลงมาจนสุดนะคะน้ำก็จะไม่ไหลนะคะเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยตรงนี้คือบีบสุดเลยนะคะบีบสุดเลยสายยางก็จะแน่นนะคะบีบสายยางเข้าไปอย่างนี้ พอเขาบีบสายยางเข้าไปน้ำก็จะไม่ไหลเพราะฉะนั้นเราเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้นะคะเลื่อนขึ้นมาก็คือจะปล่อยน้ำให้ไหล พอน้ำปล่อยแบบนี้น้ำก็จะไหลลงมาง่ายๆนะคะน้ำไหลลงมาที่ตัวเตารีดนะคะน้ำไหลลงมาที่ตัวเตารีดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกดทำไอน้ำที่ตรงด้ามจับตรงนี้นะคะแล้วก็จะกดตรงนี้นะคะมันก็จะดังแป๊กแป๊กแป๊กเวลาเรากดเวลาเราเสียบปลั๊กแล้วเวลากดมันก็จะดังแป๊กแป๊กแป๊กนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะกินไฟอยู่แค่ 1,800 วัตต์นะคะประหยัดไฟมากๆเลยนะคะประหยัดไฟที่สุดเลยสำหรับใครที่ทำร้านซักรีดร้านตัดเย็บนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสินค้าของเรามาเปิดตัววันนี้นะคะแม่ค้าก็เพิ่งจะมาไลฟ์เป็นครั้งแรกฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะทุกคน สามารถใส่ได้หมดเลยแผ่นนั้นน่าจะราคาแค่200 บาทแต่ว่าแผ่นนี้จะเป็น500นะคะแต่แผ่นนี้เราจะแถมให้ไปในชุดเตารีดที่ชุดนี้ถ้าเพื่อนๆใครสั่งซื้อมานะคะก็จะมีตัวนี้แถมไปให้เลยนะคะแล้วก็แผ่นรองอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในตะกร้านะคะก็จะเป็นแผ่นรองชนิดบางสามารถใส่ได้กับเตารีดทุกรุ่นเลยนะคะเตารีดที่เรา รีดผ้าทั่วไปในบ้านอย่างแม่บ้านเนี่ยรีดผ้าเองอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้ใช้เตารีดไอน้ำอาจจะใช้เตารีดแห้งทั่วไปก็ซื้อแผ่นรองรีดตัวนั้นไปใช้ได้สำหรับรีดกางเกงสแล็กไม่ให้ขึ้นเงานะคะรีดกระโปรงนักเรียนรีดอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้ความร้อนเนี่ยกระจายได้ทั่วแผ่นความร้อนเตารีดนะคะแล้วก็สามารถรีดได้ไวมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะพอก่อนละกันวันนี้มาไลฟ์เป็นครั้งแรกใช้เวลาไปแล้วประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะฝากไว้ด้วยเดี๋ยววันหลังมาไลฟ์อีกนะคะก็จะเป็นเตารีดตัวนี้นะคะสั่งซื้อกันได้ในตะกร้านะคะทุกคนนะคะจะส่งให้ได้ทุกวันเลยนะคะส่งสินค้าทุกวันแล้วก็ ถ้าโอนส่งฟรีนะคะลูกค้าถ้าโอนส่งฟรีถ้าเก็บปลายทางก็ได้เหมือนกันเก็บปลายทางก็มีค่าเรียกเก็บเพิ่มอยู่ประมาณ200 บาทนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้สั่งซื้อในตะกร้าก็ทักมาหาแม่ค้าได้นะคะเพื่อนๆนะคะเป็นเพื่อนกันติดตามกันเสร็จแล้วก็ทักแชทมาหากันได้เราต้องเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะเราต้องติดตามกันก่อนนะคะเราถึงจะทักแชทหากันได้นะคะก็สามารถ ไปกดติดตาม P'Maew ได้นะคะ แล้วก็ทักแชทเข้ามาได้เลยว่าสินค้าตัวนี้นะคะ อยากจะต่อรองราคาซื้อหลายตัวลดไหมอะไรยังไงนะคะ ก็ทักทายถามเข้ามากันได้นะคะ ร้านซักร้านที่ขายเสื้อผ้ามือสองอะซื้อไปอย่างเป็นร้านลูกค้านะคะ เขาขายยีนมือสอง ซื้อไปทีนึง2ตัว3ตัวนะคะ ใช้ดีมากๆเลย แล้วก็กลับมาซื้อใหม่อีกเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะคะ วันหลังมาใหม่ ฝากติดตามด้วยนะ ชวนเพื่อนๆเข้ามาดูถ้าไลฟ์ก็จะเป็นเตารีดตัวนี้ก็จะได้ราคาพิเศษนะคะ ถ้าใครมาซื้อในไลฟ์นะ โอเคค่ะ ไปก่อนแล้วนะวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ ปิดไลฟ์ละ บ๊ายบาย